ครับผม สวัสดีครับ เอ่อ ไม่ต้องเห็นเห็นหน้ากันแล้วเนาะ เห็นแต่ขากับมือก็พอ ก็ พื้นๆนะครับเนาะ กับการต่อสาย เค ดับเบิลยู เอ เบอร์ยี่สิบห้านะครับเนาะ ว่าเขาต่อกันยังไง มีเทคนิคอะไรยังไงถึงต่อ เอ่อ คือ เผื่อว่าพ่อบ้านดึงเมนเองที่บ้านดึงสายไฟหรือว่าช่างไฟทั่วไปมือสมัครเล่นครับเนาะ ย้ำนะครับ อาจจะไม่สวยหรือดีเท่าคนอื่น แต่ก็ พอช่วยได้ในกรณีที่เราไม่มีตัวต่อสายสลิปสลิปอะไรนะครับเนาะ ใช้ตัวนี้ต่อ ต่อกับมันของมันเลย นี่เขาเรียกต่อแบบประสานพัน พันเกลียวเข้าหากัน มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเนาะ ประหยัดเซฟ เทคนิคมียังไงถึงต่อได้แบบนี้ อ่ะ ลองดูกันครับเนาะ เออ เห็นแต่ขากับมือจริงว่ะ ไม่ว่ากันนะครับ สบายสบายชิวๆนะช่วงอยู่พักผ่อน ผมว่าสายมาสมมตินี่คือสายเส้นหนึ่งที่มันขาดอีกเส้นหนึ่ง จะเอาสองเส้นเนี่ยมาต่อกันครับเนาะ ผมก็วัดไป นะครับ ประมาณสี่สิบเซน สี่สิบเซน ทั้งสองเส้นเลยนะครับ สี่สิบเซนปอก ที่เราจะมาต่อกัน เสร็จแล้วผมก็วัดมา จากตรงที่ฉนวน ออกมาอีกสิบห้าเซน สิบห้าเซนนะครับ แล้วผมก็พันเทปไว้ พันไว้ทำไม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สิบห้าเซน ให้เท่ากันเลยนะครับเนาะ สิบห้าเซนเหมือนกัน โอเค พันเทปไว้ ทำไมต้องสี่สิบ ทำไมต้องสิบห้า มันไม่ใช่สูตรตายตัวครับเนาะ เอาอันนี้ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้ ถอดก่อน ทำไมต้องสี่สิบ ทำไมต้องสิบห้า มันไม่ใช่สูตรตายตัวเนาะ เพียงแต่ว่าผมทำแล้วมันพอดีในการพันเกลียวสาย นะครับ เดี๋ยวขอแก้แป๊บนึง ในการพันเกลียวสายมันจะสุด พอดีที่ฉนวนที่เราปอก อ่า มันจะเกิดความสวยงาม นะครับเนาะ นะครับ สิบห้าเซน เสร็จแล้ว ผมจะคลี่สายที่มันพันเป็นเกลียวอยู่เนี่ยทั้งหมดมีอยู่ กี่เส้นอ่ะ คลี่ออกมาให้หมด ให้เป็นขาแมงมุมนะครับ คลี่ออกมา ทั้งสองเส้นเลยนะครับ อ่า เนี่ยผมคลี่ออกมาแล้ว แบ่งสาย มันจะมีอยู่เจ็ดเส้น เอาเส้นตรงกลางสุดหักออกทิ้งไปนะครับ นะฮะ นะครับ มันจะเหลืออยู่หกเส้น โอเคเก็บไว้ก่อน เอาอีกเส้นหนึ่งเหมือนกัน เนี่ยครับ ง่ายๆครับเนาะเราหัดทำเองที่บ้าน คลี่ออกมา บางครั้งช่างเขาทำเขาไม่บอกเราครับ ใครจะบอกเนาะ เดี๋ยวบอกคุณก็ไปต่อเองคุณไม่ไม่ต้องจ้างช่าง ช่างก็ตกงานอีกเออแต่ไม่เกี่ยวเนาะสอนให้รู้เลยทำทำเองเลย แต่เมนขายไม่ต้องไปง้อช่างนะทำเองเลยต่อเองเลย อ่ะเหมือนกันหกเส้น มันจะมีอยู่เส้นหนึ่งเส้นนี้ซึ่งอยู่ตรงกลางสุด อ่ะคีบหักเลยครับ เนาะ หักเลย โอเค ผมได้สองเส้นแล้วครับ สองเส้นที่ผมคีบออกมา เอามาประสานกันครับเนาะ เอาไปตรงนี้ให้มันสับวางกัน ให้มันสับสับสลับกันนะครับเนาะพูดไงเลย ให้มันสลับกัน ให้มันสลับเส้นกันนะครับ เนาะเนี่ยใส่เข้ามา ปุ๊บให้มันสลับเส้นกัน อ่าผมจะสลับเส้นสลับเส้นเนาะแล้วก็บีบลงมาแต่ละเส้น เออนี่ได้จ้ะ บีบลงมา
หมูไปหาเขากันเลย
อืม อ่ะโอเค สลับเส้นสลับเส้นสลับเส้นโอเค
เดี๋ยวมา
ประมาณนี้แล้วก็ คืองี้ครับเนาะ เอามาใส่เข้าหากัน แล้วก็ให้มันสลับสับบางกันแล้วก็บีบสองฝั่ง อย่างเงี้ยครับ เนี่ย นี่ยังไม่ได้ประสานนะ สมมติผมจะประสานฝั่งนี้ก่อนอ่ะจากฝั่งนี้ ครับเนาะ แล้วผมยกมายกมา ยกมาเรียงดีๆครับเนี่ย เสร็จแล้วผมก็พันไปเลย นะครับเนาะ พัน พันไปกับสายมาเลยครับ พันเกลียว นะครับ พันเกลียวนะฮะ เนาะ พันเกลียวดึงเข้ามา ดึงเข้ามา ม้วนไปเลยครับ ม้วนเข้าไป ม้วนหางสีลูกม้วนเข้าไปเลยครับลูกพี่ทั้งหลาย อย่าคิดมากเนาะทำใหม่ๆเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จะเอาพันไปกับสายของมันฝั่งเนี้ยเนาะ พันไปเลย ก็พันเข้าไปพันเข้าไป ม้วนเข้าไปครับพันเข้าไป ปิดเกลียวเข้าไปเลยครับ อ่ะโอเค ม้วนเข้าไป เนาะ เริ่มแล้วเริ่มรูปร่างแล้ว ใช้ครีม บิดให้มันแน่นด้วย พันเข้าไปพันเข้าไป ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป หักลง เนาะ ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป แถวๆเนี้ยในสักที่อะ ในห้องก่อน แยกเปิดห้องกำ ตายอาวิดีโออยู่เมทาหัวใจรถเครื่องโอ้บ่เฮ้ย งานเสียหมด มาถามอย่างตอนนี้วะ โอเคม้วนเข้าไป พ่อบ้านใจกล้าเนาะ ถ้าไม่ใช่เมียกูเตะทิ้งเลยเฮีย โอเคครับเรื่องของครอบครัว <laughs> ม้วนเข้าไปครับทางนั้นเลยจะเดินสาย ม้วนเข้าไปครับม้วนเข้าไป จนกว่ามันจะสุดแล้วเนาะสี่สิบเซนถามว่าทำไมทำไมต้องสี่สิบเซน คือมันก็มีเหตุผลของมันนะครับเนาะ สมมติระยะสายที่เราดึงเมนมันไกล สี่สิบเซนนี่ถือว่าน้อยนะครับ อาจจะมีการหลุดได้เนาะ นี่ก็คือพอดีพอดีเนาะสี่สิบเซน แล้ววัดย้อนขึ้นมาสิบห้าเซน นะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยพอสี่สิบเซนเนี่ยกับสิบห้าเซนมันจะพอดีกัน กับไอ้ตรงที่เราปอกฉนวนไว้ครับ เนาะ นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องสี่สิบเซนแล้ววัดกลับมาสิบห้า มันไม่ใช่สูตรตายตัวครับเนาะแบบเนี้ย ถ้ายาวกว่านี้ ก็ได้สั้นกว่านี้ก็ได้ อยู่ที่จะเอาไปประยุกต์กันเองนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรของผม เวลาผมสอนลูกน้องผมง่ายๆผมบอกเขานะครับมันจะพอดีสุดตรงที่เราพันที่เราปอกฉนวน นะครับเนาะ ก็ตัดตรงนี้ทิ้งครับตัดตรงนี้ทิ้งเนี่ยฮะ แล้วผมก็เอามาใส่ ผมเข้าไป นะครับฝั่งเดียวนะ นะครับเนาะ อ่าโอเคกลับมาอีกฝั่งนึงครับ เหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิม จับนะ ดึงขึ้นมาขี้ขึ้นมา แล้วก็จับเรียงหมุนกับสาย นะครับ จับไปเลย เทคนิคแบบนี้มันไม่ใช่บอกว่าเป็นที่ดีที่สุดเทคนิคที่ดีที่สุดนะครับ มันเป็นแค่เป็นแนวทางนะครับเนาะ การต่อสายไฟนี้มีเยอะครับเยอะเยอะมากๆแต่นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ต่อแล้วค่อนข้างจะสวยนิดนึง เนาะ ผมเห็นช่าง บ้านบ้านทั่วไปเขาต่อกันนะ โหสายเป็นปม นะครับเนาะสายเป็นปมเลย อันนี้ ดูเรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ะผมก็จะพันไป เหมือนเดิมครับ พันไปเรื่อยๆเนาะ อยู่บ้านช่วงโควิดเนาะหาอะไรทำเล่นๆครับหัดต่อสาย ใช้ครีมช่วยบ้างครับเพื่อความแน่น แน่นของสาย อ่ะ อันนี้แนะนำแนะแนวสำหรับผู้พ่อบ้านเนาะ ทำไฟเองที่บ้านไม่ต้องไปถามช่างอ่ะช่างเขาไม่ค่อยบอกกันหรอกครับทำยังไง ดูกันเลยครับง่ายๆเลย พันไปเรื่อยๆครับ คนที่ทำใหม่ๆจะเจ็บมือนิดนึงนะครับเนาะเห็นไหมดูมือ จะเจ็บตามเนี่ยครับประมาณนี้เลย ค่อนข้าง ไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ก็ สำหรับมือบางเจ็บแน่นอน ครับพันไปเรื่อยๆครับ พันหมุน หมุน อ่ะหมุนหางสิลูก เน้นใช้งานจริงนะครับ เน้นใช้งานจริง แนวทางอย่างหนึ่งในการต่อสายเนาะ นะครับ อาจจะไม่ชัดเจนในการพูดเท่าไหร่ เพราะบางคนพูดน้อยนะครับเนาะ แต่ต่อยเยอะ โอเค ถ้าผมพูดเก่งผมคงไม่ได้เป็นพิธีกรรายการทีวีเนาะ <laughs> โอเคครับ หมุนไป เนี่ยครับจะสุดแล้วเห็นไหมฮะ ทำไมต้องสี่สิบทำไมต้องสิบห้า วัดที่สี่สิบ ความยาวของสายที่เราจะทำการต่อ วัดตัดจำนวนเข้ามาหาออกมาหา สิบห้าเซนและพันเทป มันจะพอดีกับการพันสาย สายที่เราเอาไว้พันมันจะพอดีกับฉนวน อาจจะเหลือนิดหน่อยนะครับเนาะ โอ้ยขออภัยครับ จามด้วยโควิดถามหาละ เนี่ยครับ ทีแล้วผมก็ตัดทิ้งนะครับเนาะ ตัดทิ้งเลยฮะ เนาะผมก็หมุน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  นะครับ นี่คือสายมีเนียมเนาะเนาะ การต่อแบบนี้ โอเคก็โอเคดับหนึ่งเนาะอันนี้อันที่ผมต่อไว้ก่อน ครับเนาะ อันนี้อันต่อเมื่อกี้ เทคนิคก็มีอะไรมากครับเนาะเป็นการประสาน สาย สูตรผมก็คือสี่สิบ สิบห้า วัดสายสี่สิบปอก วัดตรงฉนวนที่ปอกออกมาสิบห้าวัดตรงฉนวนที่ปอกออกมาสิบห้าเซนแล้วพันเทปแล้วขี้สายออกแล้วหักสายเส้นที่เจ็ดออกข้างใน มันเป็นเส้นกลางสุด แล้วก็ประสานประกบกันครับประกบกัน ให้มันสลับอย่างเงี้ยให้มันสลับ เนี่ยเอามาประกบกันครับ ปุ๊บ พอมันสลับปุ๊บเนี่ยสลับเงี้ยสลับสลับ
Okay.
แล้วก็พันข้างใดข้างหนึ่งเป็นเกลียวเข้าไปหา เหตุที่ใช้สิบห้า สี่สิบก็เพราะเวลาพันเสร็จปุ๊บเส้นที่พันน่ะมันจะมาพอดีกับตรงนี้ ถ้าเกิดยาวกว่านี้มันก็สั้น สั้นนี่มันเป็นช่องว่างระหว่างสายครับตรงนี้ นะครับเนาะยาวกว่านี้มันก็จะเกิน มันก็ไม่สวย โอเคครับเนาะก็เป็นวิธีหนึ่งก็ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณครับ